สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะ มารีวิวงานอีกแล้วนะ เป็น dragonballz นะ วันนี้กลับมา dragonballz แล้วหลายจากหลังจากที่รีวิวเซนเตอร์แมนบ้างอะไรบ้างไปแล้วนะครับ ก็ต้องกลับมา dragonballz อีกเหมือนเดิมนะ ก็ถ้าแฟนคลับ dragonballz บอกเลยว่าพลาดตัวนี้ไม่ได้นะ เป็นงานผมคิดว่า custom ที่โอเคแล้วก็คนไทยทำมาน้อยนะ แต่อันนี้คือแบบ ยอมรับเลยว่าเลยผมต้องยอมซื้อมานะ โอเค แล้วไปรับชมกันเป็นตัวอะไร กับรายการชื่อว่าแอบโชว์โมเดล บอกไว้ก่อนเป็นพ่อโกหัง ก็นะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นพ่อโกหังนะครับเป็นพ่อแท้ๆเลยก็ว่าได้นะ ก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆหรอกก็เหมือนพ่อบุญธรรมพูดถึงพ่อบุญธรรมโกหังคงมีคนเดียวนะก็คือ Piccolo นั่นเองนะ ซึ่งเป็นงาน custom นะของคนไทยทำนั่นเองนะเป็นงานหนึ่งต่อหกสเกลแกนดิสต้านะที่ผมยังไม่เคยเห็นนะ ถ้าเป็นงานจีนเนี่ยหรืองานลิขสิทธิ์อาจจะมีออกมาแล้วหลายตัวนะ แต่งานไทยเนี่ย มีอันนี้อันเดียวที่ผมเคยเห็นมานะ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะครับเซลมา ก็เป็นกล่องธรรมดานะครับ ว่าเป็นงาน custom นะ ไม่ได้แบบมีลิขสิทธิ์อะไรมากพี่พี่คนนี้เขาก็ผมจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้ คือผม เห็นเขาเปิด pre-order มาแล้วก็ น่าสนใจ ต้องพูดว่าน่าสนใจเพราะว่าเป็น Piccolo นะ แล้วก็สกิลการดิต้ามันไม่มีไง แล้วก็อยากเป็นงานเรซินด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราแกะเลย ปึ๊บ นี่ นะครับหมดแล้วมีเท่านี้ ตอนแรกคาดว่าจะมี ชุดอีกแบบหนึ่งนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ อ่ะก็มีแค่ตัวกับหัวนะครับ แล้วก็หัวเสียบเข้าไปเลย เดี๋ยวมันขาดเลยไปปะเนี่ย ก็นะครับ <laughs> ก็ เอาใหม่นะครับ ก็ผมก็ตกใจนะมันมีว่าแค่ตัวกับหัว พอดีว่ากล่องเขาใหญ่นะ แล้วก็กล่องพี่ของพี่เขาใหญ่แล้วก็ ต้องผมว่าไปเจออีกกล่องหนึ่งที่อยู่ในกล่องอีกทีนะ ก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบว่า โทรไปถามพี่เขานะ ชื่อพี่ศิล พี่ศิลปะยืนยงนะ ชื่อเฟซพี่เขานะครับ ก็ไปถามเขาว่า พี่ทำไมมีแค่นี้ เขาบอกว่าอยู่ในกล่องผมก็เลยไปนั่งรื้อกล่องมาใหม่ เกือบไปแล้วจริงๆเกือบจะทิ้งกล่องแล้ว ก็ว่าทำไมมีแค่อันเดียวนะ ตกใจจริงๆ แต่ก็ต้องขอโทษพี่เขาด้วยแล้วกันนะครับ แต่ใครเดี๋ยวเรามาดูรีวิวก่อน แล้วก็คอยติดตามผลงานพี่เขานะครับปึ๊บ ผ้าคลุมเป็นอย่างนี้นะ โอเคเลยอะถึงว่าผ้าคลุมมันจะเป็น เป็นเรซินปะ น่าจะเรซินหมด เพราะว่าพี่โอเคว่าเป็นเรซินนะ แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนไฟเบอร์กลาสปะ นะแต่เป็นงานปั้นที่โอเคมากๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องเสียบเข้าไปนะ นี่ โอเคเดี๋ยวซูมมาดีกว่า เวลาใส่นะครับก็ใส่ง่ายๆเลย นี่ใส่แค่นี้เอานี้ใส่เข้าไป ปึ๊บยืย Piccolo นั่นแล้วก็หัวนะครับเสียบไป ปึ๊บ พอดีเลย นั่นสเกลอย่างสวยคืออย่างเท่อะ ดูดิ นี่โคตรเท่เลยนะแล้วก็ เป็น Piccolo ในเวอร์ชั่นที่ตัวไม่หนานะครับก็จะเหมือน Piccolo ในเวอร์ชัน dragonballz นะ dragonballz ภาคแรกภาคสุดท้ายภาคแรกตอนเกือบจบเป็นมารจูเนียร์นั่นเองนะซึ่งตัวชุดนี้คล้ายๆมากเพราะว่าหุ่นยังไม่ค่อยหนาตัวสูงๆก็ สูงอ่ะ มันดูไม่ได้แบบบึกบืนเท่า ภาค Z หรือว่าอาจจะมาภาค Z ตอนต้นนะคล้ายๆก็ประมาณนั้นแหละทรงประมาณนั้น ก็จะประมาณนี้คือใครชอบ Piccolo บอกเลยว่าสวยมาก อันถ้าให้คะแนนนะให้คะแนนเริ่มเลยให้คะแนนแบบผิวเผินเงี้ยผมก็ให้ สิบเต็มสิบจริงๆเพราะว่าเป็นงานคนไทยแล้วก็ออกมาสวยดีแล้วชอบมากรายละเอียดคือโคตรดีอ่ะ อาจจะ หักตรงเรื่องสีนิดนึงที่อาจจะดูยังไม่ค่อยเนียนนะครับแต่ผมคิดว่าผมไม่หักดีกว่าแล้วก็มีรอย ถ้าหักก็หักแค่จุดห้าอะเอาจริงๆให้ดูแบบเป็นธรรมสุดเลย เก้าจุดห้า เต็มสิบ ก็อันนี้อาจจะคือการต้องพัฒนาไปแล้วระหว่างผู้ผลิตนะครับ ก็เป็นงานคัสตอมคนไทยมันก็เลยคิดว่าเราควรสนับสนุนนะเพราะว่า จะทำให้แบบประเทศไทยสามารถผลิตสินค้าดีๆออกมาให้พวกเรารับชมมาลองสะสมกันได้ด้วย ก็จากที่ดูนะครับอย่างเงี้ยจากที่ดูเลยมีแค่เรื่องสีกับเรื่องผิวอย่างเดียวนิดหน่อยผิวสีอาจจะยังไม่ ไม่ดูเป็นเงา สักเท่าไหร่เหมือนงานเรซินที่มีราคาแพงนะก็มัน ก็พูดไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นงาน custom ด้วยที่แบบ พี่เขาทำขึ้นมานะครับผมเห็นแล้วผมชื่นชอบเลยซื้อมา เลย pre-order มา ก็คือสวยดีแหละไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็สวยดีละเอียดบอกเลยว่าละเอียดภาพรวมเลยบอกว่า ให้สิบเต็มสิบเหมือนกัน ไม่หักเรื่อง รอยจุดรอยปะของผิวงานกางเกงนะผมว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆก็ถ้าฉีดออกมาไม่รู้ว่าอาจจะดีไม่ดีแต่พอเราไปทำงานพวกปั้นเรซินขึ้นมามันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนี่ก็ต้องลองลองดูลองมีดูนะแต่ผมคิดว่าแบบนี้โอเคโอเคมากคือสวยมากจริง ก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆก่อนนะครับอ่าค่อยหมุนกัน ข้างหลังก็จะเป็นลายประมาณนี้นะ ข้างหน้าก็หน้าตาประมาณนี้แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนจริงๆแต่ผมมาให้แล้วภาพรวมทั้งหมดอะ เก้าจุดห้า เต็มสิบ ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถ้าใครชอบก็ลองติดตามพี่เขาดูนะครับชื่อชื่อเฟซพี่เขาชื่อที่ศิลปะยืนยงชีวิตยืนยาวนะครับก็ลองติดตามเฟซเขาดูเผื่อเขาจะขายอีกในกลุ่ม custom หรือกลุ่ม dragonballz นะใครชอบอะไรแนวนี้ ควรมีก็ส่วนในเรื่องราคาเนี่ยอยู่มา สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย บาทนะครับก็เป็นงานที่เรียกว่าโอเคจริงๆคุ้มราคาในระดับแกนเดสต้านะก็เดี๋ยวผมลองเอาโงกุลที่เป็น เอส เอ็ม เอส พี มายืนคู่กันนะครับกับแกนเดสต้านะมายืนคู่กันนี่ครับก็เราโกฮังมายืนก่อนละกันก็สเกลถือว่าใกล้กันนะเพราะว่าโกฮังในแกนเดสต้าก็คงตัวเท่าโกคูอยู่แล้วนะร่างโตก็ประมาณนี้นะแล้วส่วนโกคูที่เป็น เอ เอส เอฟ พี นี่ก็มันจะตัวใหญ่อยู่แล้วแต่มันก็ มันก็ใกล้กันไหนวะอ่า วันนี้ถือว่าสเกลใช้ได้เลยนะส่วนสูงนี่ก็แบบเล่นได้กันหมดถ้าเป็นงานแกนิสต้าหรือ เอส เอ็ม เอส พี นะครับถือว่าใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับก็ตรงสเกลเป๊ะๆงานดีๆ ปิดหน้าผมเลยเนี่ย ที่ทุกคนรับรับชมนะ ก็ประมาณนี้ถ้าเผื่อใครชอบงานแบบนี้ก็ลองติดตาม พี่เขาดูแล้วก็ถ้าใครยังไม่พร้อมจะซื้อก็ลองมาดูรีวิวของพวกเราก็ได้นะว่าซื้อไม่ซื้อดีนะยังไงก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับยังไงถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะยังไงคลิปหน้าจะทำอะไรก็ฝากรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ง่ายๆสั้นไปแล้วครับเดี๋ยวไปดู insert ท้ายคลิปไฮไลท์ท้ายคลิปแล้วกันนะว่ารายละเอียดเป็นไงบ้างไปแล้วบาย พลังขึ้นเตา